แล้วก็พระที่ทำคราวนี้นะบอกอานิสงส์ไว้ก่อนนะ ตามคำหนังสืออธิบายนะมีอยู่แล้ว ให้ทุกคนปฏิบัติตามหนังสือที่อธิบายไว้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยังไม่อธิบายคือว่าเมื่อเช้ามืด เวลาตีห้า พระพุทธเจ้าบอกว่าการปลูกพระคราวนี้ เรื่องรังสีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวล ท่านทำภาพให้ดูว่าคนที่มีพระอยู่แล้ว รังสีเข้ามากลุ่มเข้ามาห่างประมาณสี่เมตรจะถอยกลับทันที ถ้างั้นก็ทุกคนไปรับจ้างรบที่อิรักได้นะ ไปไหม <laughs> ไม่ต้องกลัวนี่ คือพระที่นี่จริงๆทำยากมากเพราะอย่างหางหมากนี่ต้องเสกกันมาเป็นปี เขาเก็บกันมาเป็นปีนะ แล้วก็ทำไมจึงราคาถูก การตั้งราคาถูกเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเป็นการสงเคราะห์วัดอื่น ถ้าวัดอื่นก็จะให้ไปจำหน่ายราคาแพงกว่าจะได้เอาเงินไปสร้างวัดบำรุงสงฆ์ ไม่มีใครก็ทำมาสิบบาทอะ ว่ากรรมฐานที่เจริญกันจริงๆเกณฑ์ของกองใหญ่จริงๆมีสี่สิบกอง ในสี่สิบกองนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะปฏิบัติกองใดกองหนึ่งก็ได้ ทุกกองมีกำลังถึงพระอรหันต์หมดปณิพานได้หมด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ถึงสี่สิบกองเพราะว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกัน คือมีกำลังใจคนไม่เท่ากันบางคนบำเพ็ญบำเพ็ญบารมีมามากบางคนบำเพ็ญบารมีมาน้อย ตอนนี้กำลังใจที่ทรงตัวอยู่ท่านจัดเป็นจริตได้หกจริต คือมีราคะจริตโทสะจริตโมหจริตวิตกจริตศรัทธาจริตพุทธจริต คำว่าจริตก็คืออารมณ์ของใจ จริตทั้งหกนี้ความจริงมีด้วยกันทุกคนทุกคนมีครบหกอย่าง แต่ได้ว่าจริตอย่างไหนมีกำลังกล้าและเรี่ยวแรงมาก ถ้าอย่างไหนแรงมากก็ต้องตัดกำลังกล้ากำลังกล้าจริตกองนั้นก่อน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตัดกรรมฐานไว้ถึงสี่สิบกอง แต่ว่าเป็นกรรมฐานเฉพาะจริตจริงๆสามสิบกอง เป็นกรรมฐานกลางจริตไหนก็ปฏิบัติได้ในสิบกอง ในจำนวนกรรมฐานสี่สิบกองนี่ท่านแยกเป็นหมวดไม่เป็นสี่หมวด คือหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโก หมวดนี้ตามที่ทั่วทั่วไปปฏิบัติกัน แต่หมวดนี้มีสมาธิได้มีฌานสมาบัติได้ แล้วก็เป็นพระอรหันต์ได้เป็นพระโสดาสีทาคาอรหันต์ได้เหมือนกัน แต่ไม่มีความเป็นทิพย์ของจิต ไม่เห็นผีไม่เห็นนรกสวรรค์ หมวดที่สองเรียกว่าเตวิโชคือวิชาสาม หมวดนี้อันดับแรกต้องฝึกทิพยญาณก่อน เมื่อได้ทิพยญาณเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์แล้ว เห็นอะไรก็ได้ตามใจชอบ ต่อไปก็ฝึกระลึกชาติ เมื่อฝึกระลึกชาติได้แล้วต่อไปก็ฝึกความเป็นพระโสดาสีทาคานาคารหันต์ เมื่อได้เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านเรียกพระวิชาสาม หมวดที่สามเรียกว่าชละพิญโยคือปัญญาหก หมวดนี้มีความเป็นทิพย์ด้วยสามารถเคลื่อนไปในภพต่างๆได้ด้วย อย่างที่บรรดาญาโยมจะปฏิบัติวันนี้เป็นหมวดที่สามได้ชละพิญโยในหมวดข้อปัญญา และหมวดที่สี่เรียกปริสมิทายานหมวดนี้มีความฉลาดมาก ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ปฏิบัติกันมาจึงมีผลไม่เสมอกัน แต่ว่าถือว่าขึ้นชื่อว่าคุณสมบัติทุกหมวดมีฌานสมาบัติได้ แล้วก็เป็นพระอริยเจ้าได้ปณิพานได้เหมือนกันหมด ตอนนี้ก็เวลาก็เหลือก็ชั้นก็มาก็ขอแนะนำวิธีปฏิบัติสำหรับมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ อย่าลืมว่าเป็นหมวดของอภิญญา ถ้าญาติโยมที่ปฏิบัติมาในด้านสุขาวิสโกก็จะแตกต่างกันไป หมวดนี้อันดับแรกทุกคนจะต้องทำทิพยจักขุญาณให้เกิดก่อน ทีนี้ในสมัยก่อนในสมัยอาตมาฝึกมาในตอนต้นเมื่อก่อนนั้นไม่มีครูฝึกให้ ทุกคนและพระทุกองค์จะต้องนำใช้หนังสือวิสุทธิมรรค เอาหนังสือวิสุทธิมรรคมาดู แล้วก็ปฏิบัติตามหนังสือผิดมั่งถูกมั่งถูกมั่งผิดมั่ง ก็ต้องใช้เวลากันมาก บางองค์อย่างเร็วกว่าจะได้ก็ใช้เวลาถึงสิบปี บางท่านก็ต้องใช้เวลาถึงยี่สิบปี บางรายสามสิบปีเสียตายไปเลยไม่ได้ แต่ว่าเวลานี้มันแนะนำกันเพื่อความเข้าใจก็รู้สึกวันสองวันก็ได้กัน มันอยู่ที่ความเข้าใจตัวเดียว ความเข้าใจอันดับแรกของการปฏิบัติได้อภิญญาหรือวิชาสามก็คือทิพจักขุญาณ ถ้าเข้าใจตัวนี้เสร็จแล้วอะไรก็ได้หมด แต่นี้สมัยก่อนคำว่าทิพยญาณมีความเข้าใจว่าลูกตาเป็นทิพย์อันนี้มันผิด เพราะคนจะมีลูกตาเป็นทิพย์ไม่ได้ เพราะคนมีร่างกายเป็นเนื้อแต่มีลูกตาเป็นทิพย์มันต้องมีกายเป็นทิพย์อย่างเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหม อย่างมนุษย์ทั้งหมดนี่ไม่มีลูกตาเป็นทิพย์ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงมีทิพยญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์เหมือนกัน เราจะมีได้แต่เฉพาะทิพยคุยาน ขอแปลคำว่าญาณ คำว่าญาณนี่แปลว่ารู้ไม่ได้แปลว่าเห็น จำให้ดีนะ ถ้าแปลเต็มศัพท์ก็แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ คือทำใจให้เป็นทิพย์นั่นเอง ทุกอย่างอาศัยใจความรู้สึกของใจแต่ความรู้สึกของใจนี่จะมีผลไม่เสมอกัน ตามกำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ถ้าญาติโยมคนไหน มีกำลังใจสะอาดน้อย จิตเวลาปฏิบัติจริงๆจิตสะอาดจากกิเลสน้อย จะมีแต่ความรู้สึกทางใจบอกว่าเป็นอย่างนั้นบอกว่าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจิตจะไม่เห็นภาพ อย่างนี้ที่สะอาดน้อยไป ถ้าบางท่านมีจิตสะอาดปานกลาง เมื่อจิตมีความรู้สึกขึ้นจิตจะเห็นภาพ แต่ก็ไม่ชัดเจน บางท่านมีจิตสะอาดถึงที่สุด เมื่อจิตมีความรู้สึกขึ้นจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก มันอาจจะเห็นชัดกว่าที่เรานั่งเห็นนั่งเห็นกันอยู่นี่ ตอนนี้อันดับแรกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทให้เข้าใจคำว่าทิพยญาณตามนี้ให้ถือว่าถือความรู้สึกของอารมณ์แรกเป็นสำคัญ ถ้าครูเขาถามเขาสอบ ให้ถือความรู้สึกแรก ถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นยังไงตอบตามนั้นทันทีอย่างนี้ไม่ผิด แต่ต่อไปถ้าทำยังคล่องสภาวะจะแจ่มใส ต่อไปการเห็นภาพจะชัดเจนแจ่มใสเองถ้าฝึกให้คล่องตัว ตอนนี้มาว่ากันถึงผล ผลที่เราฝึกมโนยิทธินี่มีฤทธิ์ทางใจมีผลอะไรบ้าง ในเมื่อเรามีกำลังใจเป็นทิพย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะรู้ได้ตามกำลังใจ อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเมื่อกี้นี้ถวายสังฆทานกันมาก ในเมื่อท่านถวายสังฆทานแล้วท่านก็อยากจะทราบว่าผลในการถวายสังฆทานนี่มีผลถึงไหน เราก็ติดตามผล ว่าผลของทานที่เราให้แล้วนี่ถ้าเราตายจากชาตินี้ไปผลจะไปคอยเราที่ไหน ความจริงไอ้ผลนั้นมันคอยอยู่แล้วถวายปุ๊บมันก็ปรากฏปั๊บเลย ถ้าสมมติว่าเราจะเกิดในสวรรค์เกิดเป็นสวรรค์ชั้นไหน มีสภาวะของวิมานเป็นยังไงวิมานไม่เกิดแล้วพอถวายตัดสินใจถวายมันก็เกิดทันที วิมานอยู่ชั้นไหนรูปร่างวิมานเป็นยังไงจะมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่อันนี้ไม่เกิดแล้ว เราจะเห็นได้ทันที หรือว่าการที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทบำเพ็ญกุศลมาแล้วทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน ผลทั้งหมดที่เราทำนี้นั้นจะส่งผลไปที่ไหนเราจะสามารถพิสูจน์ด้วยความเป็นทิพย์ได้ทันทีอันนี้ เรื่องความทิพยญาณเราสามารถรู้ได้ ในเมื่อได้ทิพยญาณแล้วต่อไปถ้ามีการคล่องตัวก็จะได้ญาณต่อไปเป็นญาณที่สองคือจุตูปปาตญาณ จุตูปปาตญาณนี่จะแปลรู้การเกิดและการตายของสัตว์ นั่นก็หมายความถ้าเราเห็นคนและเห็นสัตว์ เราอยากจะทราบว่าคนและสัตว์ผู้นี้ก่อนเกิดมาจากไหน มาจากนรกหรือมาจากเปรตมาจากสุรกายมาจากสัตว์เดรัจฉานมาจากคนมาจากนางฟ้าเทวดาหรือพรหมเราจะทราบได้ทันที ถ้ารู้ข่าวคนตายว่าคนตายและสัตว์ตายได้ไปอยู่ที่ไหนเราก็ทราบได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนมีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นเหตุ ต่อไปญาณที่สามก็ปุพเพนิวาสานุติญาณคือระลึกชาติได้ เราสามารถจะระลึกชาติได้ทุกอย่างทุกชาติตามที่เราต้องการว่าเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีความเป็นอยู่เป็นยังไงนี่เรารู้ ต่อไปญาณที่สี่เขาเรียกเจโตวิริยญาณ คำว่าเจโตวิริยญาณแปลรู้กำลังจิตใจของคนอื่นว่านึกคิดยังไง อย่างเราเห็นหน้าคนได้เห็นหน้าสัตว์และรู้จักชื่อคนรู้จักชื่อสัตว์ เราอยากจะทราบว่ากำลังใจของคนคนนี้มีบาปมากหรือมีบุญมาก เวลานี้มีความรู้สึกดีหรือมีความรู้สึกชั่วนี้เราจะรู้ได้ทันที แต่ว่าถ้ารู้แล้วก็ต้องเฉยนะเป็นลีลาเป็นมัญญาติของนักปฏิบัติ หรือว่าเราต้องการอยากจะทราบว่าคนคนนี้กำลังใจครับถ้าญาติโยม เดี๋ยวยังไม่วุ่นวายประกาศให้ทราบก่อนนะ หลังจากปลูกพระเสร็จฉันจะแจกพระด้วยมือเอง ใช่ไหม แต่ว่าที่พระที่ฉันแจกเนี่ยจะแจกให้คนละองค์ แล้วก็ไม่มีเงินทอน ต่ำกว่าสิบบาทไม่ให้ เกินกว่าสิบบาทก็ได้องค์เดียว สิบบาทได้องค์เดียวร้อยบาทได้องค์เดียวแสนบาทได้องค์เดียว ถ้าอยากได้มากก็ไปหาประหลัดแปะ ประหลัดแปะเขาจำหน่ายตามตรา ก็ถือว่าจะแจกให้เป็นของขวัญเราต้องเอาตังค์ มากไหมผม แล้วก็พระที่ทำคราวนี้นะบอกอานิสงส์ไว้ก่อนนะ ตามคำหนังสืออธิบายนะมีอยู่แล้ว ให้ทุกคนปฏิบัติตามหนังสือที่อธิบายไว้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยังไม่อธิบายคือว่าเมื่อเช้ามืด เวลาตีห้า พระพุทธเจ้าบอกว่าการปลูกพระคราวนี้ เรื่องรังสีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวล ท่านทำภาพให้ดูว่าคนที่มีพระอยู่แล้ว รังสีเข้ามากลุ่มเข้ามาห่างประมาณสี่เมตรจะถอยกลับทันที ถ้างั้นก็ทุกคนไปรับจ้างรบที่อิรักได้นะ ไปไหม <laughs> ไม่ต้องกลัวนี่ ไม่ต้องใช้หน้ากากไก่แก๊สพิษหมอ ไม่ต้องใช้ยา อันนี้เขาไม่ถ่านใส่ของนะเขาถ่านบังลม ลมมันขึ้นข้างบน นี่ลุงนี่ชื่ออะไรฮะ ลุงชื่ออะไร ฮะ ไม่ใช่ใช้พึ่งเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอซ้ำอีกครั้งนะ เมื่อเวลาปลุกพระเสร็จ ญาติโยมถวายสังฆทานเข้าด้านนี้นะ เข้าด้านนี้แล้วก็ออกด้านนี้ ญาติโยมจะเข้ามารับพระ ถวายสังฆทานนั่นก็แจกพระหนึ่งองค์เหมือนกัน แล้วใครจะรับพระมาเข้าด้านนี้แล้วออกด้านนี้นะทหารช่วยจัดนะลูกนะ เออ จะไม่ซ้ำกัน อย่าลืมว่าถ้ามาที่ฉัน ทำบุญสิบบาทได้หนึ่งองค์ ยี่สิบบาทได้หนึ่งองค์ร้อยบาทได้หนึ่งองค์แสนบาทได้หนึ่งองค์ แล้วก็ถ้าต้องการตามราคา สิบบาทก็ต้องไปที่ประหลัดแปะ ประหลัดวิรัตนะเขาเขาจ่ายจำหน่ายตามอัตรา คือพระที่นี่จริงๆทำยากมากเพราะอย่างหางหมากนี่ต้องเสกกันมาเป็นปี เขาเก็บกันมาเป็นปีนะ แล้วก็ทำไมจึงราคาถูก การตั้งราคาถูกเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเป็นการสงเคราะห์วัดอื่น ถ้าวัดอื่นก็จะให้ไปจำหน่ายราคาแพงกว่าจะได้เอาเงินไปสร้างวัดบำรุงสงฆ์ ไม่มีใครก็ทำมาสิบบาทอะ ใช่ไหมหมอ อย่างขี้หมูขี้หมาก็สามสิบแล้วปลูกเดียวเดียวพวดพวดพวด ปลูกตื่นแล้วไม่ตื่นก็ไม่รู้ฮะสามารถ ตื่นแล้วไม่ตื่นมันเปล่าพวดใช้ได้นะ เอาถ้างั้นจุดธูปเทียนได้นะหมอนะ ไอ้พัดลมตัวนั้นนะเปิดได้ให้หน้าไปเท่านั้นก็แล้วกัน นี่ที่สนโชคเนี่ยสนโชค ให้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 หน้าตรงไปนั้นนะไม่เป็นไร ได้หน้าตามเดิมก็ได้ หน้าตามเดิมยังเมื่อกี้เห็นได้ในมาทางพระเนี่ย นี่หันหน้าทางพระนี่ดิ เออไม่ไม่ทำให้เทียนดับก็ใช้ได้แล้ว ย้ายสายให้ตรง